แม่
ฮะ
ที่ลูกให้ได้เนี่ยมันเป็นสิบสี่ Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุดอันเนี้ยมันรุ่นเก่ามันตกรุ่นไปแล้ว
แจม ที่ลูกให้ได้อ่ะมันแปลงขนาดเลยอ่ะลูก อันเนี้ยมันถูกลงหน่อยนึงมันก็ ไอโฟน เหมือนกัน มันก็ใจได้เหมือนกันนะลูก
มาได้แม่แม่หันกอว่ากล้องมันมาเหมือนกันมันมางามอันเนี้ยมันตกรุ่นไปละมันมาจิ้ใจกันแล้วเนี่ยจะเอารุ่นใหม่สิบสี่ Pro Max เท่าอันบอกว่าแม่เอาไปคืนเขาเลยมาเอารุ่นนี้มาใจ แม่เนี่ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดมันก็หาออกใหม่ด้วยนะแม่ซื้อรุ่นนี้ให้น้องกำได้ก่อ
ซื้อ แจมก็โทรศัพท์ของลูกเนี่ยมันก็ยังใจได้อยู่หรอลูกก็ใจไปกล้าจะซื้อใหม่ยังยัง
แม่แม่พอนี่กะหน้าจอก็แตกเนี่ยหน้าจอก็มืดมนโคโลป้ามาหันตัวหนังสือนะแม่แม่ซื้อให้น้องใหม่กำโน่เนี่ยเปื่อนน้องเขาส่งงานอาจารย์กันโลโลละละแล้วน้องเนี่ยส่งปอบไปเน็ตก็จ้าหมุนติ้วติ้วติ้วมันมีผลต่อการเรียนน้องนะแม่โน่
มีผลต่อการเรียนกันลูกแล้วมันเท่าไหร่อ่ะกี่บาท
เจ้า สามหมื่นเจ้าแม่
หา สามหมื่น โอ้ยแจมแม่จะเอาตังค์ที่ไหนมานักจะอัน แม่ซื้อบ่ไหวหรอกลูกใจนี้ไปก่อนได้ก่อ
แม่แม่ก็ผ่อนเอาก็ได้หรอเพื่อนน้องเขาก็ผ่อนเอากันเขาก็บ่ต้องซื้อสดเนาะแม่เนาะเนอะ
จะมาพงมาผ่อนจะเอาตังค์ที่ไหนมาผ่อน กล้าใจจ่ายแม่มันนักนะกล้าเทอมลูกกล้าไปโรงเรียนลูกตึงวันตึงวันกล้าน้ำกล้าไฟแล้วก็กล้าแผงที่แม่ไปขายของแฮมน่ะ มันบ่ไหวหรอกลูกใจไปก่อนนะลูกนะ
ขอตัวเองก็บ่ได้ขออย่างก็บ่เคยได้สักอย่าง
แจมแจมมาอู้กับแม่ก่อนแล แจม มาอู้กับแม่ก่อน แม่หลวง แม่หลวงอยู่ก่อนนี่อยู่ตังใดน่ะ
เจ้า อยู่กะอยู่ปื้นเฮียนเนี่ยป้าซอยป้าซอยมันก่อนเนี่ย
อ๋อแม่หลวง
สวัสดีเจ้าป้าซอยว่าไดเจ้า
สุมาเตะคือข้ามแล้วดิ โอ้ย แม่หลวง กะไอแจมอ่ะใครได้โทรศัพท์ใหม่ อย่างหูไอโฟนสิบสี่สิบห้าสิบหกอย่างมันก็หู แล้วมันแปลงแปลง ป้าจะแย่จะได้ดีอะเครื่องตึงสามหมื่นถ้าเครื่องสมกหมื่นหมื่นป่ายนี่ป้าก็จะมีเฮือผ่องอยู่อะ เนี่ยจะได้กับมันดีนี่มันบอกมาจะไปเฮียนหนังสือเฮียนหนังสือนะ
ป้าก็ซื้อมันเห็นแต่ขายนะไปซื้อมันเห็นก็ได้รู้
โอ้ ไปไหวหู
ไม่หลวงว่าเล่นบ่ได้ก็ไอโฟนนะมันจะมีรุ่นเดียวแล้วป้าถ้ามันแพงมันสามหมื่นสามหมื่นปลายป้าก็ซื้อรุ่นที่มันก่อนหน้านั้นเหียน้อยอะกะป้ามีแต่ใดก็
ก็สักหมื่นหมื่นป่ายสักหน่อยนี่ก็ยังได้อยู่
หมื่นปลายหมื่นปลายก็สัก ไอโฟน สิบสองที่มันตกรุ่นมาเดี๋ยวมันตะไดก็ iPhone สิบสี่ สิบห้า สิบสี่เนาะผมพูดนะสิบสี่ใช่ใช่
บ่หัวสิบสี่สิบห้าอย่างมันน่ะ
อ่ะสิบสี่ก็ซื้อสัก iPhone สิบสองอีกก็ได้สิบเอ็ดอีกก็ได้
โอ
ก็สักหมื่นปลายอะกะ
้ มันก็มีมันก็
ป้าก็จะ มีกับป้าไปถามคุณพอแหละแต่มันจะมีเครื่องมีเครื่องหู้เนอเขาก็ iPhone ยังกันนะตั้งไหนมันมาต่างกันนักหรอป้ามันยังกันนะ
ใจได้เหมือนกัน
จะได้เหมือนกันนั่นนะอืมเราออนมันถึงจะเอาอันเนี้ย
โอ้
iPhone เนี่ยฮบเอาบ้านไผ่ก็ฮบเอา iPhone เนี่ยซื้อมันแล้วใจเนี่ย iPhone iPhone นั่นก็
อันป้าถามร้านเขาตึงหู้เนาะ
เออไปเตอะไปที่ห้างกันนะไปที่เซ็นทรัลนะมันถึงมีหมดละสปะ
โอ้
ถามเขาเอาหั่น
น่ะ ถ้าสักหมกอีป้าก็ได้อยู่ จะจะเอาปะโทแปลงแตะแปลงกว่า
เออตังไหนมันก็ยังกันน่ะใจไปก่อน อืม
เออเออ
ถ้าได้ iPhone มันกับคงแบบฮบแล้วของมันไปกาแต่ Apple ที่ท่านตะวนมันถึงเอา
อี
อืมเตอะ ซื้อมันเหีย
อัน เดี๋ยวป้าจะลองไปพอก่อนเนาะ
เจ้า
ขอบคุณจะนั่งเนอะแม่หลวงเนอะ
เจ้าป้าขอบคุณเจ้าซื้อขนมมาฝากเธอด้วยเขาไปเซ็นทรัลนะเนอะ
เจ้า งามเนาะงามบอกมุมนี่เนาะ
เจ้า ทาครีมก่อนเดี๋ยวจะไป ทากันแดดก่อนเนอะ
แจมแจม ดูนี่ล่ะแม่มีอย่างให้ดู นี่
แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อแต่กะ
แม่นละกะลูกกะลูกใครได้อ่ะ
แม่
ฮะ
ที่ลูกให้ได้เนี่ยมันเป็นสิบสี่ Pro Max รุ่นใหม่ล่าสุดอันเนี้ยมันรุ่นเก่ามันตกรุ่นไปแล้ว
แจม ที่ลูกให้ได้อ่ะมันแปลงขนาดเลยอ่ะลูก อันเนี้ยมันถูกลงหน่อยนึงมันก็ iPhone เหมือนกัน มันก็ใจได้เหมือนกันนะลูก
มาได้แม่แม่หันกอว่ากล้องมันมาเหมือนกันมันมางามอันเนี้ยมันตกรุ่นไปละมันมาจี้ใจกันแล้วเนี่ยจะเอารุ่นใหม่สิบสี่ Pro Max เท่าอันบอกว่าแม่เอาไปคืนเขาเลยมาเอารุ่นนี้มาใจ
จะได้ก็ตึงบ่เอาแม่นก็ ตึงจะเอาอันนั้นกะ
มาเอา
อ่ะไป จะเอาก็เอาไปมากับแม่มาไปเร็ว
เนื้อครีมเป็นเซรั่มจะอี้อันนี้เป็นเซรั่มเนอะนี่นะ ผิวหน้าดีขึ้นหนึ่งก็เขาก็ก่อยทาไปจะอี้จะอี้จะอี้เนอะนี่สั่งได้นะไม่หลวงจะใส่อันคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้
มา มานี่มานี่มานี่
แม่เดี๋ยวก่อน
คอมเมนต์นี่ไปสั่งเอา
มาอย่างเพจะเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนเนี่ย
นี่เนอะนี่เนอะแล้วก็มีครีม
โอ้มาหาแม่หลวงกำเดียวบ่ได้ปะ
เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะสู่เขา
โอ้แม่หลวง
เดี๋ยวจะมาไล่ไม้เนอะเดี๋ยวจะมาไล่ไม้ เขาเดือดด้านสันเหล่าอย่างหัวลูกบ้านมา
ไอ้อย่างเนี่ยแม่
เออเดี๋ยวไปหลวงมาไล่ไม้แต่เอียเนอะแต่เอียเนอะ เอออันนี้ทำมา
สุมาได้แม่หลวงสวัสดีเจ้า
คัดโจคัดลาบเต้นะ
อ้าว
แม่หลวง
ว่าจะได้
ไปไปไปนั่งไปนั่ง
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนจากมาอย่างบ้านแม่หลวงเนี่ย เสียเวลา
ป้าไปซื้อโทรศัพท์มาละ เนี่ยแม่หลวงซื้อโทรศัพท์ก็ซื้อขึ้นแล้วแล้วก็มาเอามาเอาอ่ะแม่หลวงจะยะจะได้เห็นดีนะ
ก็แม่ตัวก็ซื้อให้แล้วมันใจกับตัวยังเอาแจม
มันมาใจรุ่นนี้แม่หลวงที่ใครได้อ่ะเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max ที่มันออกใหม่ล่าสุดเนี่ย
นี่มันก็ ไอโฟน เหมือนกันแม่หลวงดูแล้วอะดูแล้วดูแล้ว
ก็ป้าก็ซื้อ iPhone ใจ
น่ะ
แจมนี่มันก็ iPhone นะจะสิบสี่สิบห้าสิบหกอย่างเงี้ยล่ำเปลือกันนี่ก็ iPhone แล้วเนี่ย
อันนี้มันตกรุ่นแล้วแม่หลวงพอให้แหลกกล้องมีสองอันถ่ายรูปไปงานสู้สามกล้องได้อย่างไร
แจม ก็แม่มีสตังค์ตัวอี้แม่ก็ซื้อให้ลูกแล้วว่า หมื่นป่ายปุ้นนะมันจะถูกๆเด้อแล้วจะไปเอาสามหมื่นสี่หมื่นคือแม่ไปเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นแหมแม่บ่เอาตัวเนอะ ตัวอี้แม่ก็อิดละอย่าได้เดียแม่หลวง
แจมตัวนี่นะโจกดีที่สุดใครได้อย่างแม่ตัวก็ซื้อฮือ iPhone นี่มันกะ Apple เหมือนกันใจได้เหมือนกัน หูก่อ
นะ ฟังแม่หลวงเปิ้นห้อง
ก็มันเหมือนกันนะอันนี้มันเก่าแล้วว่า
อ่ะอีอีอีเดี๋ยวจะปาไปพอโทรศัพท์มือถือเจ๊แจงเจ้าแม่เงินกู้เศรษฐีนี้ประจำตำบลไปพอแล้วไปใจ iPhone อย่างเขาไปพอกำเหรอไปไปพอเปิ่น ไปไปพอกับแม่หลวงเอาไปตัวเอง
ไป ไปตัวแม่หลวงไปตัวแม่หลวง
เนี่ยไป
ตัวแม่หลวงไป กำก็บ่กำแม่กำคนเดียวก็ได้อะ
จะได้เนี่ยฟอร์ด สองเดือนแล้วนะตัวไปจ่ายดอกนะฮะ
เจ๊แจ
ขออะยัง
งเจ๊แจงเพื่อนรั
โอ้ยแม่หลวงนี่
ก อืม
โอ้เดี๋ยวก่อนจ้า
โอ้
นี่
จังมันจังมันปล่อยมันก่อน
เออจังมัน เอ้ยไปตังใดมาไม่ได้ปะกันเมิน
เป็นได้เจ๊แจงเพื่อนรักสบายดีก่อ
สบายดีแม่หลวงเอาป้าสร้อยสวัสดีเจ้า
เจ้า
แล้วนี่ป้ากันมาจะหลายคนนะมีอย่างนี้
มาแอลคอสร้อยท้องนะกะเออมันใหญ่ขึ้นตึงวันตึงวันนี่
อืมผ่อนได้เนอะ
เออว่าพรว่าพรก็เป็นนี่ เนี่ยจะป้าเขามาขอพอโทรศัพท์เจ๊แจงคนดังตำบลนี่สกรรมแล้วว่าใจโทรศัพท์รุ่นไหน
อืมนี่ นี่เลยรุ่นเนี้ยจำได้ก่อนจำได้ก่อน
อันนี้มันซัมซุง สมัยที่เขาไปซื้อตั้งแต่ที่การสวนแก้วจ้ะกะ
แม่นแล้วที่หล่นไทยที่เกิดอะกะ
เจ๊
ยังใจรุ่นนี้อยู่
ใจกะรุ่นนี้มันอดขนาดเลยนะชาร์จแบตกันได้สามวันก่อน
ตัว
เจ๊ก็จัดรวยเจ๊มาซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะมาเดี๋ยวนี้มันออกใหม่กันทุกๆท่าท่าน
โอ้ซื้อมาเนี่ยหยังอันนี้นะถ่ายรูปก็ได้เล่น เฟซบุ๊ก ก็ได้เนอะโทรเข้าโรยออกนะได้ยินชัดขนาดอะมันก็ใจดีอยู่เหรอเนี่ยต้องซื้อใหม่จ้ะ
แจง อันนี้นะ ซื้อสมัยเซ็นทรัลกาสวนแก้วบัดเดียวห้างก็เจ๊งนะตัวยังใจได้ดีอยู่กะ
อีลองตัวละ
อดขนาดเนอะเปิ่นน่ะเนี่ยโต๊ะของเมืองพ่องเนี่ยโต๊ะน้ำบอพ่องเปลี่ยนเรื่องที่สามละ
โอ้ยนี่เปิ้นเก็บอย่างดีเนี่ยเจ็ดเนี่ยเน็บแอลนี่
หน้าจอยังใหม่ขนาดเนาะ
ไม่ก็เนี่ยเนาะเนาะบ่มันมีห้อยขีดข่วนอย่างสักอย่างนี่อะ
อืม นี่ไอ้แจมนี่แม่มันซื้อ iPhone เฮ้มันเอามาเขาได้รุ่นใหม่สิบห้าสิบหกถึงหูสามกล้องสี่กล้องพุ่นมันเอาอ่ะ
หันหรือยัง พอเจ้เป็นรวยจะตายเป็นยังใจเป็นนั่นอ่ะอันเนี้ยแม่ซื้อให้แล้วอ่ะจะเอาก็บ่เอา ฮะอะ
เอามาเอากะเอามานี่เจ๊แจงชอบของฟรี
เอาเลยเอาเลยเอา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 ก็ได้เอาไปก่อนกันละกัน
นึกว่ามาเอา
นึกว่ามาเอานึกว่าจะได้โทรศัพท์ใหม่เครื่องเลยอีก
อืม
จะมีสักสองเครื่องกันหมด
อืม
โอ้เดี๋ยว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 
นี่อย่างมั้ง
ฮัลโหล เออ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 จะไปมาเดียวเนี่ยรอกำเออไปนู่นนี้ไปนู่นนี้แล้วเดี๋ยวไปว่าไปกันเนอะเออกำลังไปกำลังไปเออเออเออบัตรได้ลืมเดี๋ยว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 
แล้วใจแล้วเนาะ
หันก็ เปิ่นยังใจแบบนั้นอ่ะอันนี้ยังซื้อจะดียังบ่พอใจหมดหน้าที่แม่แล้วเด้อ จะไปละมันจะกล้ามาส่ง
ขอบคุณเจ้าแม่
สวัสดีเจ้าไปแล้วแม่หลวงก็จะไปแล้วเด้อไปเหมือนกันนะเด้อไปละ
ขอบคุณแม่หลวง
แม่หลวงไปตัวรอตัว
เนี่ยแจมงามเหมือนจะตาย ไอโฟน เนี่ย สุดยอดแล้วรุ่นเนี่ยแม่ตัวซื้อเฮือ
แต่มันก็มีหั่นหน่อยนะแม่หลวงถ้าได้รุ่นใหม่อ่ะซื้อตึงเตื้อ
เอาอีแม่หลวงว่านะตัวใจรุ่นนี้ไปก่อนอดสละใจไปสักวางก่อนแล้วตัวก็เก็บสตางค์ซื้อแหมไม่เอาคนเดียวตัวก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปสอสตางค์ มาเดี๋ยวคนรอนรุ่นใหม่ไปถึงหาสตางค์จากโทรศัพท์ก่อนรอ
จะไปหาได้อย่างไรแม่หลวงยังเรียนหนังสืออยู่เลย
อืมก็ใช้เวลาว่างนะกานี่ นี่ แม่หลวงก็ใจเวลาว่างเนี่ย แม่หลวงก็เยอะๆ คุ้มกับเงินเดือนแม่หลวงเนี่ยมาปอกิน
ตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนนะเจ้าชงดื่มกินได้เลยล้ำขนาดกินแล้วผิวใสผิวพองขนาดเลยเจ้าและนี่เป็นเซรั่มขนาดเล็กขนาดทดลองนะเจ้าตัวนี้จะเป็นเซรั่มขนาดใหญ่ไผ่ได้เกยใจนะสมมติว่าใจแล้วน้ำซึมเวยขนาดบันเดียวบันเนอะบันนะอย่างสักอย่างแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นเจ้าถ้าซื้อกันแดดนะเจ้าพร้อมกับครีมบำรุงหน้า จากปกติราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทวันนี้ลดไปสองร้อยเลยเจ้าเหลือห้าร้อยแปดสิบต่ออันนะเจ้า โอ้คุณขวัญฤดีคุณคุณขวัญฤดีเอาหนึ่งเซตนะเจ้าได้เลยเจ้าแม่แม่เนาะขอกง
เร็วๆแม่พับกล่องปอปะตันนะลูกอะ
นะเดี๋ยวหลังจบไลฟ์แจมจะไปส่งจัดส่งให้เลยเจ้าสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้เลยเนาะนี่นะเจ้าอ่ะแม่แม่แม่อ่า
เดี๋ยวแม่ติ้นเถอะเดี๋ยวแม่ติ้นเถอะ
มาเจ้าใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะเจ้าเดี๋ยวแจมจะแปะลิงก์ไว้ตรงหลุมนี้เนอะกดเข้ามาสอบถามได้เลยนะเจ้าตักมาได้เลยเจ้า
จะไปประชุมไปประชุมทาครีมกันแดดก่อน
แม่หลวงเจ้าแม่หลวง
เจ้าไข่มาฮั่นนะ
แม่หลวง
อืม
นี่มีอย่างจะฮือพอ
หยังแจมเหย
นี่แม่หลวง ได้มาละสิบสี่โปรแม็ก
ดูดูดูอันลูลูลูล
กล้าไปซื้อแต่เจ้านีู่
โทรศัพท์ใหม่มันงามหยังแม่ตัวใจดีซื้อกะ
หัวใจเหรอซื้อคนเดียวนะกา
เป็นไดยังไม่หลวงบอกอ ใจชะตังคนอื่นมันเหมือนเจมวนเหมือนใจชะตังตัวเก่า แม่หลวงก็มีไม่เหมือนกัน
โอ้ เหมาะขนาดแต่สีทอง
นี่นี่นี่คนว่าสีทอง รับเงินรับทองนี่
โอ้ ขอบคุณแม่หลวงเจ้านั่งด้วยเจ้าที่แนะนำเทิบโกเนี่ยขายดีขนาดแม่หลวงหูก่อแพ็คของปบตันแล้วน้องทำยอดได้ตรงตามเป้าเลยนะขายม่วนขนาด
เออ แล้วก็มีสตังค์อ่ะก็เก็บเก็บไว้เนอะเดี๋ยวใจจนเสี่ยงนะแจม
เจ้า
อืมเก็บไว้เรียนหนังสือ
เนี่ยสุดท้ายก็ได้มาแล้วเนาะ
อืม
ภูมิใจขนาดเลยแม่หลวงบ่เคยเสาะสตางค์ได้คนเดียวแล้วก็ซื้ออย่างด้วยตัวเก่าเลยอ่ะ
อืมน่ะดีละ เดี๋ยวเนอะแม่หลวงจะไปประชุมก่อนนะเนอะทาครีมเสร็จก็จะไปประชุมก่อนเดี๋ยวก็ไปโทรศัพท์นี่เอียกะเขาเปิ้นพอฮัลโหล เอียกะฮัลโหล เอียกก็เปิ้นมาหันนะไปก่อนเด้อไปแล้วนะ
อันนี้ก็จะได้ ไลฟ์สดงามๆละ
เออ เออเออบุญแม่หลวงก็จะไล่เหมือนกันนี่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 ตึงเน็ตของเพิ่มโก้นะ
เหมาะ เจ้าแม่หลวงขอบคุณเจ้านั่งนะเจ้า
เออไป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 เดี๋ยวแม่หลวงแต่งทาหน้าทาครีมเสร็จจะไปประชุมนี่
ไปละไปละไปละ ไปไล่ขายของก่อนเดี๋ยวปะตันลูกค้ากำลังออนไลน์
อืม